นะคะนิชานะคะ เป็นคนแรกของวันนี้นะคะเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งห้าทุ่มนะคะ เจอกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ นิชานะคะ ไหนดูซินิชาวันนี้เป็นจะได้ นิชาพรุ่งนี้จะได้ไปเกาหลีไหมคะ จะติดต่อมอไหม พรุ่งนี้จะได้ไปแน่นอนนะคะ โอกาสที่จะติดต่อมอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณนิชาเนาะ โอกาสที่จะติดต่อมอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนิชาเนาะ พรุ่งนี้จะได้ไปเกาหลีค่ะเนาะแล้วก็จะผ่านแหละเนาะแต่ว่า ตื่นเต้นนิดนึงนะคะเนาะ มีโอกาสที่จะติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนิชาแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เผื่อไว้แล้วกันเนาะ แต่ว่ามันมันไพ่ออกมาดีนะไพ่ออกมาดีอยู่นะคะนิชาเนาะสามารถไปได้ค่ะเนาะพรุ่งนี้ไปได้นะคะแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถามว่ามันจะมี หลักๆเลยคือเรามากกว่าเนาะที่กังวลไปเองนะคะเนาะ เราก็กลัวเนาะกลัวที่จะเสียเงินนะคะเนาะ กลัวที่จะเสียเงินเปล่านะคะเนาะแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนิชาเนาะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะเนาะ โอกาสติดต่อมอมีค่ะแต่ว่าผ่านไปได้นะคะเนาะอาจจะมีถามเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะ คุณแป้งนะคะแฟนเก่าชื่อกล้า เขามองเราใช่ไหมคะ ถ้าใช่เขารู้สึกยังไง เขามองเราค่ะเนาะ ถ้าใช่เขารู้สึกยังไงนะคะเขารู้สึกว่าเราสวยขึ้นนะคะเนาะเขารู้สึกว่าเราสวยขึ้น นะคะอยากที่จะกลับมาค่ะ นะคะแฟนเก่า มองมาที่เราค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้นนะคะอยากที่จะกลับมาเหมือนเป็นเหมือนเดิมนะคะของคุณแป้งนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะคุณเตย ทะเลาะกันกับคนที่คุยรอบนี้จะจบจริงไหมคะไม่จบจริงนะคะคุณเตยไม่จบค่ะเนาะ จะผ่านไปได้ เรื่อยๆนะคะเนาะจะผ่านไปได้ยาวอยู่นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะยังไม่จบค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกันไว้ด้วยนะคะเนาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะคุณ โสนะคะเนาะเดี๋ยวจะไล่อ่านมาจากข้างบนนะคะคอมเมนต์เนาะ เมื่อกี้เราถึงใครแล้วเอ่ย คำถามรวดเร็วมาก นะคะ คุณอู๊ดนะคะ งานใหม่ที่สมัครไว้จะสมหวังไหมคุณอู๊ด งานใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณอู๊ดมีโอกาสที่จะสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะ เป็นการขอโอกาสนะคะ ครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณอู๊ดนะคะเขามีคนที่เล็งไว้เหมือนกันนะคะ คุณอู๊ดเนาะ เหมือนไม่ได้มีแค่เรานะคะ ที่อยากได้งานนี้นะคะ มีคนนึงอยากได้งานนี้เหมือนกันเนาะ เป็นคู่แข่งค่ะเนาะแต่ว่าของคุณอู๊ดมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ คุณแบม คนที่คุยอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันเป็นแฟนไหมคะมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์นะคะ คุณแบมเนาะแต่ให้ระวังนะคะในอนาคตนะคะ ประมาณสามเดือนข้างหน้านะคะ หลังจากที่สานสัมพันธ์แล้วเนาะจะมีคนเข้ามานะคะเนาะ ของคุณแบมนะคะ โอ้ยคุณเบนนะคะ คุณเบนเนาะ มีโอกาสค่ะ คุณชัยวัน ใหม่มีคนอื่นไหมครับ ไม่มีนะคะเนาะคุณวันใหม่ไม่มีคนอื่นค่ะตอนนี้ยังรู้สึกว่าจริงใจจริงจังกับแฟนอยู่นะคะเนาะ จริงใจจริงจังค่ะเนาะไม่มีคนใหม่ค่ะยังไม่มีคนอื่นนะคะ คุณฝนนะคะจะไปญี่ปุ่นจะผ่านไหมไปญี่ปุ่นจะผ่านแน่นอนค่ะนะคะจะผ่านแน่นอนนะคะ คุณฝนผ่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะคุณนิวที่ทำงานใหม่โทร ให้ไปสัมภาษณ์พรุ่งนี้จะดีไหมคะ ดีแน่นอนค่ะนะคะเขารับเราไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะคุณใหม่คุณนิวเนาะคุณนิวนะคะเนาะ คุณนิวที่ทำงานโทรไปสัมภาษณ์นะคะเนาะ สัมภาษณ์ เราได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะโปรไฟล์ผ่านแล้วค่ะเนาะที่เหลือเหลือเรื่องพูดคุยนะคะเรื่องพูดคุยพรุ่งนี้นะคะเนาะแล้วก็เขาจะไปดูบุคลิกภาพนิดหน่อยนะคะเนาะ ของคุณนิวนะคะ คุณโอนะคะจะได้ไปต่อกับแฟนหรือว่าเลิกลากันคะ ได้ไปต่อแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณโอนะคะ เหมือนจะมีผู้หญิงคนนึงนะคะกำลังจะเข้ามาอันที่จริงเหมือนจะเข้ามาแล้วล่ะเนาะ เข้ามาให้ความสัมพันธ์นี้มันยุ่งยากนะคะเนาะ มีปัญหาเรื่องมือที่สามเหรอคะเหมือนมีผู้หญิงคนนึงอะค่ะเข้ามานะคะคิดไม่ดีอยากได้แฟนของเราไปนะคะเนาะแต่ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงก็สองจิตสองใจนะคะแฟนสองจิตสองใจอยู่นะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตัวเราเองก็เหมือนกันนะคะเนาะ แต่มันมีผู้หญิงคนนึงค่ะอยากได้เขานะคะเนาะอยากได้เขาไปแล้วเนาะ ถ้าคุณโออยากจะปล่อยก็ปล่อยได้นะคะแต่ว่าคนนั้นก็จะได้ไปนะ คุณแนนนะคะสามีชื่อโชค ทิพมนจะกลับมาอยู่ด้วยกันไหม ไม่คุยกันมาสองวันแล้วจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะเนาะ จะกลับมาอยู่ด้วยกัน ภายในสองเดือนนี้นะคะเนาะ หรือไม่ก็สองวันข้างหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าอาทิตย์นี้ยังไม่คุยกันนะคะเนาะถ้าอาทิตย์นี้ยังไม่คุยกันอยู่นะคะเนาะจะกลับมา เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณสองเดือนข้างหน้านะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะคุณกีฟพรที่ขอกับองค์พ่อ จะสำเร็จไหมคะพระแม่จะสำเร็จไหมจะสำเร็จแน่นอนนะคะเนาะ จะสำเร็จแน่นอนค่ะเนาะ อืมขอเรื่องเด็กเหรอคะขอเรื่องเด็กเหรอคุณกิฟต์เนาะถ้าขอเรื่องเด็กนะคะในอนาคตนะคะอีกประมาณเจ็ดเดือนนะคะเนาะอีกประมาณเจ็ดเดือนจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะจะมีการกำเนิดเกิดใหม่นะคะคุณกิฟต์เนาะถ้าขอพรเกี่ยวกับเด็กนะคะเนาะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกประมาณเจ็ดเดือนข้างหน้าค่ะคุณกิฟต์นะคะ ประมาณเดือน เมษาพฤษภานะคะ คุณมดเรื่องการเงินค่ะการเงินช่วงนี้ยังทรงๆอยู่นะคะเนาะได้มาหายไปได้มาหายไปค่ะเนาะหมุนเงินได้เรื่อยๆนะคะอนาคตข้างหน้าเงินจะมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วก็จะมีเงินก้อนอีกประมาณ เดือนมีนาแล้วกันนะ คุณมดนะคะประมาณเดือนมีนานะคะการเงินจะดีขึ้นค่ะเนาะ ช่วงนี้หมุนเงินไปได้เรื่อยๆก่อนนะคะคุณโสนะคะ นัดจะกลับมาไหม ยังรักเราอยู่ไหมนัดจะกลับมาไหมยังรักเราอยู่ไหมเขาแอบดูเราอยู่นะคะ เขาแอบดูเราอยู่นะคะคุณโสเนาะแล้วก็ถามว่าจะกลับมาไหมกำลังคิดอยู่เนาะว่าจะกลับมาดีไหมเนาะในอนาคตมีโอกาสที่จะกลับมาแน่นอนนะคะคุณโส คุณโสบุรีรัมย์นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะเราจะเจอกันเนาะตอน นี่แหละ เนาะจนอยู่ด้วยกันยาวๆหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มนะคะเนาะ คุณฮาร์ดนะคะคนที่ชื่อกัส จริงใจจริงจังกับเราไหมจริงใจจริงจังนะคะเนาะจริงใจจริงจังค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ เจอกันตอนเย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มเนาะ คุณหมีนะคะความรักทางไกล จะได้คุยกันไหม ได้คุยนะคะเนาะในอนาคตเขาจะมาหานะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะกำลัง วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่นะคะเนาะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่นะคะเนาะ ของคุณหมีนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คุณหมีเมื่อกี้อยู่ไหนเนาะข้อความเด้งอีกแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะเนาะเราเจอกันช่วงนี้นะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนห้าทุ่มเนาะความรักทางไกลของคุณหมีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกันแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่จะได้คบเป็นแฟนกันค่ะเนาะ คุณชานะคะ คนคุยอยู่อายุมาก จริงใจกับเราไหมจริงใจจริงจังนะคะเนาะ จริงใจจริงจังกับเราค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คุณปูนานะคะ คุณปูนาแฟนหนู ชื่อคำเขามีคนอื่นไหมคะ ไม่มีคนอื่นค่ะเนาะช่วงนี้เขาค่อนข้างเครียดกับเรื่องงานนะคะ คุณปูนาเนาะเครียดกับเรื่องงานอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็หงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณโรสนะคะ แฟนชื่อแอน เขาจะกลับมาหาเราไหมเลิกกันไปเพราะว่ามือที่สามนะคะเนาะ เลิกกันไปเพราะผู้หญิงคนนึงนะคะเนาะ อีกประมาณสี่เดือนนะคะ คุณคุณโรสเนาะคุณโรสอีกประมาณสี่เดือนเขาจะทะเลาะกันนะคะเนาะแล้วเขาจะกลับมาหาเราค่ะเนาะคุณโรสอีกประมาณสี่เดือนค่ะเนาะ อีกประมาณสี่เดือนนับจากวันนี้นะคะ นับจากเดือนนี้ นับจากเดือนหน้าก็ได้อะอีกประมาณสี่เดือนนะคะ เขาจะกลับมาหาเรานะคะเนาะ ประมาณสี่เดือนเขาจะทะเลาะกันค่ะเนาะ คุณบิวนะคะ แฟนชอบคุยกับหนูเวลา แฟนชอบคุยกับเพื่อนหนู เวลามาหาเพื่อนคนสนิทกัน มาก็เลย มากเลยค่ะ เขาคิดอะไรกับหรือเปล่าคะ หรือว่าแอบชอบกันหรือเปล่า แอบชอบนิดๆนะคะเนาะ ฟิลมีความรู้สึกดีๆด้วยนะคะเนาะมีความรู้สึกดีด้วยค่ะ ถามว่าแอบชอบไหมก็คือ ถ้าเจอเพื่อนของเราก่อนเรานะคะ ก็ก็คงได้คบกับกับเพื่อนเราแล้วประมาณนี้นะคะเนาะคุณบิวเนาะ ถ้าเจอเพื่อนเราก่อนเราเขาก็คงคบกันไปแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่เป็นที่ของคุณบิวอยู่นะคะเนาะ ตอนนี้ยังตกอยู่ที่คุณบิวอยู่นะคะเนาะเขายังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคะเนาะเขาแค่รู้สึกว่า เออถ้าเจอกันก่อนหน้านี้ก็คงได้คบกันกับคนนี้แหละ เพราะว่าแบบคุยสนุกดีอะไรประมาณนี้เนาะ ของคุณฝนนะคะ ตอนนี้ว่างงานค่ะ จะได้งานช่วงไหนคะ ของคุณฝนนะคะ ฝึกฝนความสามารถไว้เยอะๆนะคะเนาะในอนาคตอีกประมาณเจ็ดเดือนนะคะ คุณฝนอีกประมาณเจ็ดเดือนนะคะ จะได้งานนะคะที่มีรายได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็ต้องใช้ทักษะเยอะมากเลยค่ะในการทำงานนะคะ ช่วงนี้ให้ฝึกฝนทักษะไว้นะคะ Word PowerPoint Excel นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ คุณแป้งนะคะกล้าพยายามหาวิธีกลับมาไหมคะหรือว่าปล่อย คิดที่จะกลับมาอยู่นะคะกำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะกลับมาด้วยวิธีไหนนะคะคุณแป้งเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาวิธีไหนเพราะเขาคิดว่าเรายังไม่หายโกรธเนาะ รับคำทำนายนะคะขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะคุณสุเมธจะขายรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าได้ไหม หนักอยู่นะคะคุณสุเมธรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าค่อนข้างที่จะเก่ามากๆแล้วเนาะ แต่ว่ามีคนนึงอยากได้อยู่นะคะเนาะมีคนนึงอยากได้อยู่นะคะแต่ก็ประมาณสู้ราคาไม่ไหวนะคะถ้าลดราคาน้อยกว่านี้ จะโอเคอยู่นะคะแต่ว่า ตอนนี้เขารู้สึกว่าราคามันสูงไปนะคะเขาอยากให้เราลดลงไปนิดนึงเนาะมีคนนึงอยากได้อยู่ค่ะเนาะเป็นคนมีอายุหน่อยนะคะเนาะรถมอเตอร์ไซค์คันเก่านะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คุณมินนะคะคนที่ชื่ออาจารย์ต้อง เนาะ คนที่ชื่ออาจารย์ต้อง อาจารย์ต๋อง เขาจะมาซื้อสวนลำไยเราไหมคะภายในเดือนนี้ค่ะ ถ้าเดือนนี้นะคะไม่ได้ซื้อนะคะถ้าเดือนนี้เขาไม่มาซื้อนะคะโอกาสที่จะมาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะคือสามเดือนข้างหน้านะคะเนาะถ้าเดือนนี้ยังไม่ตกลงราคาหรือว่า ยังไม่ตกลงทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ ประมาณต้นปีใหม่นะคะต้นปีใหม่ค่ะเขาจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเดือนนี้ไม่มาต้นปีใหม่นะคะ ประมาณเดือนมกราคมกุมภาค่ะนะคะ ทุกอย่างจะเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเดือนนี้ยังไม่เสร็จนะคะอีกประมาณสี่เดือนข้างหน้าสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าค่ะเนาะ คุณปิ่นนะคะแฟนกลับมารอบนี้มามาหายหายจะไปกันต่อได้ไหม จะเป็นฟิลมามาหายหายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณปิ่นเนาะ เหมือนเขามีคนคุยอยู่ด้วยเหมือนกันนะมีคนคุยอยู่นะคะเนาะ ก็เลยจะมามาหายหายนะคะคุณปิ่นเนาะ คุณบี แฟนคนปัจจุบันเขากลับมา ใหม่ค่ะแล้วเขายังรักเราอยู่ไหมเนาะ เขายังรักเราอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังแอบดูเราอยู่ตลอดเวลานะคะแอบดูในที่นี้แอบดูฝั่งผ่านทางโซเชียลเนาะผ่านทางแบบ ทุกอย่างเลยนะคะเนาะ ทุกทุกแพลตฟอร์มนะคะถามจากคนรู้จักด้วยเนาะ ว่าเราเป็นยังไงบ้างมีคนใหม่ไปหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ เขาจะกลับมาค่ะนะคะ คุณบีนะคะ ตอนนี้งอนแฟนอยู่ค่ะ เขาจะโกรธและตัดจบกับความสัมพันธ์เราไหม รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตเขาก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่แล้วค่ะเนาะ พอมีเรื่อง มีเรื่องงอนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกเสียใจอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าเราอะค่ะไม่เข้าใจเขานะคะ เพราะว่า ตัวเขาเองนะคะ อยากที่จะมีอนาคตที่ดีนะคะ ก็เลยอยากโฟกัสเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ไม่อยากมีโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะ แต่พอเรา feel งอนเขาอะค่ะเนาะเขาเลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขาไม่อยาก เดินต่อไปกับเรา เพราะว่า เหมือนเป้าหมายในชีวิตของเรา <laughs> ไม่ไม่ตรงกันกับเขาอะค่ะเนาะแต่ถามว่าจะจบไหมไม่จบนะคะเนาะ จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ คุณเตย คนที่คุยอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่จะเป็นแฟนไหมคุณเตย มีโอกาสที่จะเป็นแฟนนะคะ คนที่คุยอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าเนาะแล้วก็เป็นคนมีฐานะนะคะเนาะแต่ค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คนนี้ มีโอกาสนะคะที่จะได้เป็นแฟนกันค่ะคุณเตยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะคุณเบล พิมพ์จะกลับมาไหมคะเร็วๆนี้ จะกลับมาค่ะเนาะ เร็วๆนี้ขอให้เก้าเดือนแล้วกัน เก้าเดือนเร็วไหมคุณพิมพ์ คุณเบลเนาะพิมพ์ให้เก้าเดือนนะคะ เก้าเดือนนะคะเนาะ คุณกัสมีสิทธิ์ที่จะได้คบกันกับแฟน กับเพื่อนคนคนนั้นไหมคะเนาะ มีสิทธิ์ที่จะได้คบกับเพื่อนคนนั้นไหมมีสิทธิ์นะคะเนาะเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเรานะกัสนะ มีสิทธิ์ค่ะเนาะ มีสิทธิ์แน่นอนค่ะ สักประมาณ ห้าเดือนข้างหน้าลองไปขอเขาเป็นแฟนดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตะล่อมตะล่อมไปก่อนนะ คุณนุชนะคะจะได้ไปนอกไหมคุณนุชจะได้ไปแน่นอนค่ะนะคะเนาะมองหาโอกาสที่ดีนะคะต่างที่ต่างถิ่นนะคะได้ไปแน่นอนค่ะจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าได้ไปครั้งนี้ค่ะเนาะจะประสบความสำเร็จค่ะจะมีเงินเก็บนะคะแล้วก็จะมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะดูดวงความรักอนาคต ถามคำถามได้เลยนะคะถามได้เลยนะคะเนาะคุณวิวนะคะปีนี้จะมีแฟนไหมคะเป็นรุ่นไหนคะ เรายังไม่ลืมคนเก่าเลยนะคะเนาะคุณวิวเนาะคนเก่ายังคิดถึงอยู่เลยนะคะ ปีนี้ไม่มีค่ะ ขอให้ปีหน้าได้ไหม เนาะคุณวิว ยกยอดไปปีหน้าได้ไหมคุณวิวยกยอดไปปีหน้าสักประมาณเดือนกุมภาเนาะ กุมภามีนานะคะยกยอดไปปีหน้านะคะคุณวิว คุณแจนนะคะคนที่เก็บกระเป๋าตังค์หนูได้เป็นคนประเภทไหนคะ ไม่คืนค่ะเนาะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนประเภทไหน เป็นคน ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะเนาะเป็นคนฟีลแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันมันเป็นธุระของเธอที่ถ้าเธอทำหายมันก็เป็นเป็นเรื่องเดือดร้อนของเธอเนาะฉันไม่สนใจเนี่ยประมาณเนี้ยเขาคิดประมาณว่า ไม่ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะเนาะ เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ เป็นผู้หญิงอะ <laughs> เออเป็นคนที่ฟีลเหมือนแบบว่าไม่ได้สนใจว่าเราจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาสนใจตัวเองมากกว่านะคะเขาก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะว่าว่าไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะแค่เก็บกระเป๋าตังค์ได้นั่นส่วนเรื่องเดือดร้อนมันเป็นเรื่องของคุณแจนนะคะเนาะ คุณแพรวนะคะ จะได้บรรจุงานไหมคะคุณแพรว จะได้บรรจุงานนะคะแต่ว่าอาจจะได้บรรจุต่างที่ต่างถิ่นนะคะอาจจะมีการเดินทางค่ะไปบรรจุที่ที่อื่นนะคะเนาะสามนาฬิกานะคะยี่สิบสามนาฬิกาเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อตานะคะเขามีคนอื่นไหม มีคุยนะคะคุณตานะมีคุยค่ะเนาะ มีคุยมีแอบคุยบ้างนะคะประปรายนะคะ ไม่ยอมเลย <laughs> อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ คุณก้องนะคะพี่เขามีโอกาสรับแอดผมไหม ห้าสิบห้าสิบค่ะเนาะห้าสิบห้าสิบ ชั่งใจอยู่นะคะคุณก้องเนาะ แต่ว่า เหมือนจะรับอยู่นะเออออกไปในทิศทางที่จะรับนะ น่าถามว่าไปวิ่งไหม สิบแปดแล้วกันเนาะ สักประมาณสิบแปดนาฬิกานะคะเพื่อนชวนไปวิ่งเราเด้อ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่า ห้าทุ่มนะคะเนาะเดี๋ยวจะไล่ตอบให้หมดนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะคุณ บัวนะคะ คุณหนุ่มเขาจะกลับมาไหมคุณหนุ่มเป็นคนเจ้าชู้เหรอคะ ความสัมพันธ์รอบที่แล้วตัดจบไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีเยื่อใยอยู่นะคะตัด